เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ Final Day จักรยานขาไถ Balance Bike ในภาสารเกม 6 คนนี้ประกอบไปด้วย B411 ครับเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงราย B416 เทศบาลเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน B409 เทศบาลตำบลหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เอง B412 เทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก B410 เทศบาลนครพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกโอ้ แรงมากๆต่อไปละ418ครับเทศบาลเมืองแพร่จังหวัดแพร่ใครจะคว้าถ้วยคว้าชัยใครจะเป็นเจ้าสนามในวันนี้คุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว Ready ไปแล้วไปแล้วโอ้ยใส่สะอาด409 411นครสวรรค์หนองบัวของเราเองไปแล้วอันดับ2ยังไงระหว่างเชียงรายและพิษณุโลกพิษณุโลกลำพูนยังไงไปแล้วแม่สอดตามเข้าไปหน่อยหนองบัวเจ้าเรืองเจ้าเรืองกางเกงแดงเด็กไซจีนเด็กทรงจีนเลยที่เดียว มาแล้วนะครับกางเกงแดงตามมาด้วยเชียงรายพี่ลูก้าพี่ลูก้ายังไงพี่ลูก้าสับหน่อยสับหน่อย ตามมาติดๆกับลำพูนลำพูนก็ไม่ยอมปล่อยเลยทีเดียวพิษณุโลกก็อ่อยไปแล้วอ่อยไปแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อย ตามมาด้วยนะและชุดแดงๆแบบนี้น่าจะเป็นแพร่และแม่สอดยังไงอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งยังไงน้องบัว